โอ้ สองปู่หลานทำอะไรกันแต่เช้า ช่วงนี้น้ำท่วมข้าวนะครับนี่ น้ำท่วมข้าวท่วมนา ทำอะไรลูก หึ ทำอะไรกันเอ่ย อ้วนนู่น อีพ่อเรียกแล้วทำอะไรนู่น สวัสดีครับลูก ทำอะไรอะ โซลาร์เซลล์เหรอ นู่นนู่นปู่เรียกทำอะไรนู่นไป ช่วยปู่เลย น้ำท่วมนา ใช้โซลาร์เซลล์สองแผงเลย เพราะว่าน้ำตรงนี้มันไม่มีทางออกเลยครับ มันก็เลยต้องใช้ระบบสูบออก อืม เข้าไปอีกตัวหนึ่งนี่ ของนายลือ
เป็นยังไงสายตันเรียบร้อยยังสาย
เอาเช็คเช็คเช็ค
เช็คสาย
อืม
เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยขึ้นกันเอา เรียบร้อยขึ้นกันเอาเลย ง่าโพดบ่ ยาตัดทิ้งเลย
ปล่อยมันไหลไปน้ำน้ำแล้วน้ำต้องตัดมัน เออ นั่นแหละ ปล่อยมันหลดมันได้อยู่ทำ
ก็ขึ้นเลย
โยนลงไปเลย เพื่อสิโยก เพื่อสิใหญ่ยังอีกดิ อืม
ขึ้นตัวพุ่นขึ้นกันเอาตัวพุ่น
มือเปียกอยู่บ่น่ะ
ยัง
อืม โอ้
สายเก่าจากใดบ่ได้
ได้แล้วบ่เป็นหยังล่ะ น้ำมันเราบ่ได้ บ่ได้แรงดันหลาย มันผ่านซื่อๆ เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ตัน มาแล้ว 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 ปุ๊บ ไปแล้ว พุ่งลงแล้วคุณ โอ้ ปิดกล่องเฉยเลย สวัสดีครับ <laughs> ปิดกล่องเฉยเลย นู่นนู่นนู่น คือว่าจะให้ดูไอ้นู่น น้ำออก ไหลแล้ว อันนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบโซลาร์ใช้สูบน้ำออกจากบ่อ สองตัวด้วยเพราะว่านี่ตอนนี้ยอดอ่าน้ำมันท่วมเห็นแต่ยอดข้าวเลยตอนนี้นะครับ
ทางใต้ดีมันบ่ไหลคือของเขาทางใต้
ถ้ามันหลายมือนี่มันอาจจะวิกฤตนะข้าวเนาะปกติมันแช่น้ำได้เป็นอาทิตย์พุ่นดอกข้าวเนาะ
สิบห้ามือ
สิบห้ามื้อ แต่ว่ามันกลัวแบบว่าฝนมันสิมาซ้ำอีกนะ เราก็สูบไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญสูบเราก็บ่ได้ใช้อ่าอ่างบประมาณอะไรอย่างมากมายนะครับก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยนี่อีกตัวหนึ่งนี่ครับข้างล่างก็จะเป็นไอตัว submerse ที่เป็นโซลาร์เซลล์ต่อมากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็จะมีสวิตช์ที่เราต่อไฟไปแล้วนี่นะครับขั้วต่อวันไปใส่กินข้าวบ่ไอโซลาร์เซลล์นี่สุดเท่าใดนะพอนี่
ห้าพันกว่าบาท
ทั้งทั้งปั๊มทั้งแผงนี้เลยบ่ทั้งสายเลยบ่
แม่นของในลือรุ่นนี้หมื่นกว่า
ยกยกเว้นสายแม่นบ่
มาน้ำกันนะสายสิบเนี่ย
สายสิบเมตรปั๊มบวกแผง
รุ่นก่อนเดียวนี่มันถึงแล้ว
ห้าพันกว่าบาทก็โอเคอยู่เด้
แต่ก่อนหมื่นกว่า
แต่ก่อนหมื่นกว่าตัวโน้นซื้อก่อนเนาะตัวนั้นก็สิบ สิบ เค
รุ่นเก่า
ตัวนี้ประมาณ ห้า เค
มันมันบ่มีหยัง
นะตามสัญลักษณ์สัญ
แต่ก่อนมันหายากเด้
อืมเดี๋ยวนี้มันเยอะแล้วเนาะถือว่าเหมาะอยู่เด้สำหรับคนที่เฮ็ดเกษตรอะและที่สำคัญคือเคลื่อนย้ายเด้ติดระบบเนี่ยทำระบบเคลื่อนย้ายนี่ใส่ล้อนี่ดูพ่อเพิ่นเฮ็ดแบบใส่แผงเราแล้วก็เข็นเข็นแล้วก็ไปตั้งไว้จุดโน้นจุดนี้ย้ายสบายสะดวกสบายนะครับหันหน้าไปหาแดดจังใดก็ได้หันไปทางโน้นทางนี้หันได้หมดชาวไร่ชาวนาอย่างเรานี่ก็ต้องมีติดไว้ก็ดีเพราะว่าแดดแดดก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่มากนะครับนี่เบิ่งแดดแทบจะไม่เห็นพระอาทิตย์เลยครึ้มนะครับนี่ครึ้มครึ้มแต่ว่ามีแสงพอมีแสงปุ๊บเครื่องมันทำงานเลยนะครับนี่ง่ายๆต่อก็ไม่ยากเขาต่อให้เราหมดแล้วมันมีสวิตช์มีอย่าง
ต่อเองนี่
เบโก้เบเกอร์เขาซื้อมาใส่เองเนาะนี่เนาะนี่เขาก็ต่อนี่สายไว้จากแผงส่วนส่วนด้านตัวแผงนี่
ซื้อเองซื้อเอง เอง นี่นี่แล้วนี่มันมีประสบการณ์นะนี่ของของเบาของพี่เบาลมพัดแผงแตกเลย
นี่ก็ นี่ นี่เฮ็ดนี่ ต่อไป เห็นยัง
เพิ่นบ่ได้ล็อกแนวนี้
อ๋อต้องล็อกไว้
นี่ล็อกเลย
ลมเอาไป
อืมของพี่เบา
แผงแตกก็ใส่บ่ได้เลยบัดนี้โซล่า
บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้ว
แผงทางในมันแตกมันพังเนาะ
โอเคแล้ว
ตอกไว้ นี่
โอเคแล้ว
ก็จะเป็นปลั๊กของเขาเนาะเขามากันนี่ก็เสียบแค่เสียบ เขาต่อให้เฮาเบิดแล้วแม่นบ่เฮาซื้อมานี่แม่นบ่
บ่ มาต่อเอง
บ่แม่นไหมแผงข้างในพวกนี้ไหมเขาต่อไว้แล้วแม่นบ่
เออ บ่
แค่สวิตช์นี่เฮามาเสียบเองแม่นบ่
บ่ มาเฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
เขามาเป็นแผง
มันเป็นแผง
อ๋อ
มันเพียงแต่สิออกจากแผงสั้นๆนั่นเด้
อืม
สั้นๆออกจากแผง
สั่งซื้อออนไลน์แม่นบ่นี่ หรือจั่งใด
ออนไลน์ก็มี
ออนไลน์ก็มี
เดี๋ยวนี้ออนไลน์บ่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 เชื่อแล้ว ร้านค้ากุสุมาเนี่ยถูกกว่าอีกห้า
โอ้สั่งร้านสั่งซื้อนำร้านค้าแถวบ้านเฮา อืม
ร้านตั้งเก๋ถูกกว่าห้าสิบบาท เขารับประกันสิบปี
นี่ก็
เขารับประกันอีกสิบปี
อีกสิบปีพุ่นนะ ถือว่าเป็น
ใหม่ช็อต
อุปกรณ์ที่ว่า
มันใหม่มันช็อตนี่ก็รับประกันแต่แตกนี่เขาบ่รับประกันเนี่ยถือว่าอุบัติเหตุ
อืม
แต่แตกถือว่าอุบัติเหตุ
ควรมีควรมีนะครับสำหรับเกษตรกรเนาะ สำหรับห้า ห้า เค นี่มันก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะ นาปงนาปางนี่เราทำได้หมดแล้วก็เคลื่อนย้ายสะดวกสบายพอแต่ว่ามีแสงข้อ ข้อเสียก็คือ ถ้าแสงน้อย การทำงาน ก็จะน้อยเบาบางลงแต่ถ้าแสงแบบ จ้าๆนี่โอ้โหสูบกัน แห้ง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 แดดแห้งแห้งเฮ็ดงานเนาะ อืม
แดดแห้งๆดึงดึงอยู่พุ่นแหละปานดับเพลิงพุ่นแหละเป็นแดด
แห้งแดดแห้งๆอ่ะ นี่ก็ เป็น ถือว่า เป็นอุปกรณ์ที่ เหมาะ แล้วก็ สำหรับเกษตรกรนะครับ ที่สำคัญนี่นาผมนี่ต้องมีไว้อยู่แล้ว น้ำมันท่วมนี่ตรงนี้ นาล็อกเนี้ยนะครับล็อกเนี้ยมันมันบ่มีทางออกนะครับมันบ่มีทางน้ำออกบ่มีไม่มีทางระบายน้ำ ก็เลยต้องใช้ระบบสูบออก เพราะตรงเนี้ยมันจะลุ่มมันจะต่ำกว่าคลองคลองก็จริงนะครับ แต่ว่าคลองเนี่ยจะสูงกว่านาผมนาผมจะอยู่ลุ่มตรงเนี้ย มันก็เลยต้องใช้ระบบสูบนะ ทีนี้พอเราสูบทุกวันแต่ก่อนก่อนหน้าโน้นใช้รถไถนะครับรถไถ รถไถเล็กนี่แหละแล้วก็ติดกับไอตัวสูบ ตัวพญานาคตัวนาค สูบอันนั้นมันได้ได้ดีเร็วแต่ว่ามันสิ้นเปลืองนะครับน้ำมงน้ำมันและที่สำคัญคือมันเสียงดังมันตักแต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 กทั้งวันนะครับอันนี้คือเงียบทำงานเงียบ นะประหยัด โอ้ยดีดีหลายแบบดีหลายอ่ะโอเคฮะ คลิปนี้ก็พามาดูโซลาร์เซลล์อยู่บ้านนี่แหละ ขอบคุณที่รับชมเด้อ สวัสดีครับ